สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำการทดลองการตกผลึกสารส้มกันนะคะ มีอุปกรณ์ดังนี้ค่ะ
ค่ะวัสดุอุปกรณ์ก็จะมีดังนี้นะคะ 1. สารส้มค่ะ 2. ด้าย 3. ไม้เสียบลูกชิ้น 4. สีผสมอาหารค่ะ ไปดูวิธีทำกันเลย ค่ะ อันดับต่อไปนะคะ เราได้ต้มน้ำให้เดือดพอประมาณแล้วเราจะนำสารส้มนะคะ ใส่ลงไปในน้ำเพื่อทำให้สารส้มละลายค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะ
สารส้มก็ได้ละลายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปจะทำการนำสีผสมอาหารมาผสมเพื่อให้มีสีสันขึ้นค่ะ
สีเขียวนะคะ
ใส่เลยค่ะ ว้าว สีสวยมาก ขั้นตอนต่อไปเราจะทำการคนให้สารส้มกับสีผสมอาหารเข้ากันนะคะ
นี่นะคะ เป็นได้เกิดการเป็นสีเขียวขึ้นมาเลยค่ะ
นี่ค่ะ
เราจะนำสารส้มที่เราละลายแล้ว ตักใส่แก้วเพื่อพักไว้ให้เย็นค่ะ
ใส่ให้พอประมาณนะคะ ค่ะ ประมาณนี้แล้วเราก็พักไว้ให้เย็นค่ะ นี่นะคะ น้ำที่พวกเราได้ต้มไว้แล้วได้เย็นเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปนะคะเราจะนำสารส้มที่ผูกกับด้ายและไม้ลูกชิ้นนะคะ จุ่มลงไปในสารส้มที่พวกเราได้ต้มไว้แล้วนะคะ เพื่อให้ได้ทำการตกผลึกค่ะ
และทิ้งไว้ประมาณ 2 วันค่ะ
นี่นะคะหลังจาก 2 วันนะคะ ที่เราได้ทิ้งไว้นะคะ ได้เกิดการตกผลึกแบบนี้เลยค่ะ
กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอการตกผลึกเพียงเท่านี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ